งานการสักลายมือเศรษฐีค่ะนะคะ ก็คือสักให้ครบเซตในราคาเดียว หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สักเกี่ยวกับเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะ เส้นเรื่องของดาวฟุกได้โชคอะไรแบบไม่คาดฝัน เส้นเรื่องของการเดินทางนะคะ มีโอกาสเดินทางหรือว่ามีจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของมีโอกาสทำงานกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ประสบผลสำเร็จได้โชคจากการเดินทางนะคะ เส้นลอยนะคะ ลาภจะได้ลาภลอยได้โอกาสต่างๆเข้ามานะคะ คลังเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า เส้นสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงเนินเสานะคะ เป็นคลังเกี่ยวกับเรื่องของเก็บหลักทรัพย์ในบ้านปลายชีวิตนะคะ จะมีโอกาสมีหลักทรัพย์มีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์เพิ่มพูนยิ่งขึ้นบั้นปลายชีวิตก็จะส่งผลให้มีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้นะคะ เส้นวาสนาแตกกิ่งก้านสาขาก็จะมีโอกาสต่างๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ ปลานะคะ สัญลักษณ์ปลาก็จะมีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภค้าขายหรือว่าทำอะไรได้อะไรที่แบบไม่คาดฝันนะคะ เส้นตาทิพย์นะคะ ก็เหมือนมีโอกาสที่จะมองเห็นอะไรได้ทะลุปลุกโปร่งไม่ว่าจะทำธุรกิจการค้าค้าขาย หรือทำอะไรก็จะตัดสินใจได้ถูกต้องแม่นยำทำให้ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ มีโอกาสดีๆนะคะ ดาวตรงนิ้วชี้นะคะ ก็ส่งผลให้แบบว่าชี้อะไรก็คือเหมือนว่าเราต้องการอะไรก็จะได้สมหวังได้ง่ายดายมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ มีเส้นอำนาจบารมีนะคะ คนคอยช่วยเหลือนะคะ การสักลายมือเศรษฐีเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ เป็นการสักเพื่อกระตุ้นหนุนดวงหนึ่งดึงบุญเก่าของแต่ละบุคคลนะคะ เหมือนว่าเราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อ เบิกบุญนะคะของแต่ละบุคคลมาใช้นะคะ เพื่อกำหนดว่าเราต้องการอะไรในสิ่งอะไรนะคะ ก็ขีดเส้นในนั้น เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่าน แปลสภาพบุญของแต่ละบุคคลนะคะสำเร็จให้นะคะ เหมือนว่าเราเจาะจงเลยนะคะ ว่าเราอยากได้อะไรสิ่งไหนนะคะ ในเรื่องนั้นก็ถึงว่าสักเพื่อขีดกำหนดชีวิตชะตาของเรานะคะ บอกเพราะว่าแต่ละคนมีบุญเก่ามีบารมีเก่าอยู่แล้วนะคะ เป็นการสักเพื่อบุกบุญกระตุ้นบุญเก่านะคะ การจะเห็นผลเร็วช้าก็ อยู่ที่ฐานบุญของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้ายิ่งถ้าคนไม่ค่อยได้ทำบุญก็จะเห็นผลช้าหน่อย แต่ถ้าคนทำบุญบ่อยๆนะคะ ก็จะสักไปภายในวันสองวันก็จะเห็นผลจะมี โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ ทำอะไรก็จะสำเร็จง่ายขึ้นนะคะ การสักลายมือเศรษฐีเป็นศาสตร์โบราณนะคะ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ อ่าใครสนใจสักลายมือเศรษฐีก็นัดและจองคิวงานได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ